สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เย็นวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง อยู่หน้าบ้านเจลอตเตอรี่ นะครับ เอฟ ซี ว่า บ่าวเฒ่าบริไทยเจทำเมนูสองมือแล้ว <laughs> เอามือนี้พี่น้อง อ่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำกันนะครับว่าเจเพิ่นได้เมนูหยัง นะครับ แม่หมูเพิ่นบอกว่าเจราชบุรีส่งข่าวมาแล้วพี่น้องนะครับส่งข่าวมาแล้ว นะครับงวดที่ผ่านมาของเจราชบุรีนะครับชุดล่างกับบ่เขาได้พี่น้องเด้อ นะครับตัวเดียวคู่เดียวพี่น้อง แต่ว่าชุดสามโตสายเจราชบุรีเพิ่นเขาอยู่ นะครับเพิ่นให้เก้าศูนย์หาถ้าตัดกับเขาหาเก้า เอานะครับพา เอฟ ซี มาหาเจก่อนตอนค่ำเพราะว่าบ่พอเจสองมือเลยที่เห็ดกับเขาอ่ะสวัสดียามเย็นครับเจ
แมน แมน ดีค่ะมื้อนี้เพิ่งเข้าบ้าน
นะครับ เจกิ๊บเก๋
เพิ่งเข้าบ้าน
เพิ่งเข้าบ้านบ่
ค่ะ ว่าสีย่างไอ้กระดูกหมู
อ่า มื้อนี้เมนู
ไอ้บ้าวเฒ่าหุงข้าวสวย
ให้ยังก็
หุงข้าวสวย
ให้บ่าให้บ่าวเท่าหุงเขาเจเพิ่นว่าให้บ่าวเท่าหุงเขาแรงนี่
แดงนี่พี่สีย่างเงิน
สิย่างหมู
ย่างกระดูกหมู
โอ้ ย่างซี่โครงหมู
ตำน้ำพริกกะปินี่เลยไปเอาบักแข้งมาละนี่
อ๋อเก็บปักแข็งมาแล้ว
ไปบักแข้งมาแล้ว
จะตำจะตำน้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ
คือได้ข้างหมอ
อันนี้จะลวกผัก
จะลวกผัก เอฟ ซี กับ ถามหาดิเจ
ฮะที่ลวกผัก
มื้อเช้ามื้อเช้า เอฟ ซี ก็ว่าซึกใส่สุดสวยแล้วท่านชุดเดรสพี่น้อง
<laughs> แล้วแต่อารมณ์ค่ะ
ขันออกงานได้ใส่เอ็นบ่
ได้ ทางงานดีๆเดี๋ยวจะเบิ่งมือแต่งงานลูกอันหยังก่อน
ลูกชายมึง
ลูกสาวแม่หมูน่ะ
ลูกชาย
ลูกชายแม่หมู
เออ เอาพี่น้องมาทายให้เบิ่งก่อนเพราะว่า
ค่ะ
แม่หมูเพิ่นมารอแล้วเพิ่นว่า
อ๋อแม่หมูมาแล้วบ่
เออเพิ่นว่าเจ๊จากราชบุรี
โอ้ ค่ะค่ะค่ะ
ส่งมาให้แล้วพี่น้อง
อืม
งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่างคู่เดียว
ค่ะ โอ้คู่เดียวนึงบ่
อ่า คู่เดียวแต่ว่างวดที่แล้วก็บ่เขา เอาพี่น้องเนาะมันบ่หลายตัว
โอ้
นะครับเพิ่นส่งมาให้ก็จะลงให้ เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมไปเบิ่งไปชมน้ำกันเจแล้วจะย่างกระดูกหมูกับ
แม่ ย่างกระดูกหมูตำน้ำพริกกะปิ
ตำน้ำพริกกะปิ
แมน
เจแล้วให้บ่าวเฒ่าไป
หุงเข่า
หุงข้าวท่านผู้ชมเอา
หุงเข่าค่ะ
เดี๋ยวไปฟังไปหาแม่หมูน้ำกันเพิ่นเพิ่นมาถาแล้ว
ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับแม่หมู
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
บ่าวเฒ่าก็เพิ่งไปบ้านเจลอตเตอรี่มา
ค่ะ พอดี <laughs> ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะคะคุณผู้ชม
<laughs> เออ เย็นวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง
ค่ะ
ช่วงนี้มืดเร็วเนาะ
แม่นค่ะ ช่วงมันจะเข้าช่วงเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
ประมาณกำลังจะหกโมงพี่น้อง
หกโมงแล้วค่ะ
หกโมงจะเริ่มมืดแล้ว เจ๊ก็ย้ำบ่าวเฒ่าจะลืมหุงข้าวได้เอาสั้น นะครับ
เพิ่นว่าหุงข้าวสวยร้อนๆเด้อ
ข้าวสวยร้อนๆเอาสั้นเพิ่นย่องตะบ่าวเฒ่าหุงข้าวดอกท่านผู้ชม
ค่ะ ย่องกินนะ <laughs> ค่ะ
เอฟ ซี นะครับบ่เห็นบ่าวเฒ่ากับแม่หมูไปไทยสองมือพี่น้องให้เจแล้วพัก
ค่ะ เพิ่นเพิ่นวาจั่งสิคือจังมันขาดอีหยังไปนี่แล้วว่าซั่นเอฟ
<laughs> เออ
ซี เพิ่นว่านะคะ
บ่ได้ไทยเจคนสองร่วมมือนี่เป็นสามมือพุ่นเด้
แม่นค่ะ
บ่ได้ไทยไอ้อ่า
ตอนเพิ่นเฮ็ดอาหาร
ตอนเพิ่นทำอาหารพี่น้อง
ค่ะ
นะครับเอาเดี๋ยวจัง
เอา
ก็จะได้ไทยเพิ่นเบิ่งคือเก่าเลยพี่น้อง
ค่ะ
จังไดแม่หมู
ค่ะเอามื้อนี้นะคะแม่หมูก็จะมีข่าวมาแจ้ง เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ก็ถามกันเข้ามาเนาะค่ะว่าเจราชบุรีเพิ่นให้มาหรือยังเนาะค่ะแต่ว่าเจเพิ่นก็ฝากขอโทษค่ะ
อืม
เอฟ ซี นะคะงวดบางนึงหลุดนะคะ
ครับ
หลุดมาสองงวดแล้วเนาะบ่าวเฒ่า
อืมชุดล่าง
ชุดล่างหลุดมาสองงวดแล้วนะคะแต่ว่า
อืม ชุดสามตัวเพิ่นเขาอยู่เด้สาย
ชุดสามตัวเข่าค่ะของ
อ่า เอาให้เพิ่นเบิ่งนะ
เป็นอันนี้เป็นชุดสามตัวเนาะค่ะ
ชุดสามตัว
เพิ่นก็บอกให้ตัดเอาเนาะค่ะชุดสามตัวเนาะค่ะ
อ่า สายเจราชบุรี
ค่ะเพิ่นให้มาเก้าศูนย์ห้าแล้วค่ะ
หางเดียว
หางเดียวออก
อืม ตัด
ห้าเก้าเนาะ
ถ้าตัดของเพิ่นกับเขาเก้าหาหาเก้าอยู่เด้
เข่าค่ะ แมนค่ะถ้าตัดคือเข่า
ชุดสองตัวของเพิ่นอ่าบ่เขาเปิดให้เพิ่นเบิ่งแน่น่ะ
แมนค่ะ เห็นเนาะ ชุดสองตัว
แมน สองตัวล่างบ่เขาเด้อเพิ่นบ่เขาอ่า
บ่เข่าเด้อค่ะผู้ชมบ่เข่าเพิ่นก็ว่าอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากให้ดอกค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าก็มีบางคนเพิ่นก็รอเนาะค่ะเพราะว่ามันบ่หลายคู่นะคะไม่หลายคู่ไม่หลายตัวนะคะแต่ว่า
อืม
เพิ่นก็ให้มาคือเก่าค่ะเพิ่นว่าบ่ลงก็ได้บ่เป็นหยังค่ะ
เพิ่นคือว่าเพิ่นให้แม่หมูมาเพิ่นว่า
ค่ะ
บ่ลงก็ได้แม่นบ่
แมนค่ะ
เออคือว่า มันบ่เข้าเพิ่นก็ว่าบ่อยากให้ลงพี่น้องอืม
แมนค่ะเพิ่นก็ว่าเอาเต้านี่ล่ะแม่หมูซั่นนะ
เพิ่นส่งให้แม่หมูพี่น้องนะครับ
ค่ะแต่ว่า แม่หมูก็เลยว่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ถ่ายอยู่ดีเจ้เลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็ว่าเออกะสั่นก็ ให้เพิ่นโลดเพิ่นว่า เพิ่นให้มาล่างก่อนคือเก่านะคะผู้ชมให้ล่างมาก่อน ชุด บนอีกสามวันจังจะได้นะคะ
ชุดบนนี้ชุดสองตัวหรือชุดสามตัว
ชุดสองตัวแต่ว่าก็บ่แน่อาจจะมีชุดสามตัวมาเลยค่ะ
ชุดสองตัวกับบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อเขาก็ว่าเขานะครับท่านผู้ชมไม่เข้า
บ่เข่าค่ะ ค่ะ ไม่เข้าคือไม่เข้านะคะ
เพิ่นก็ว่าบ่เขา เจ้เพิ่นก็ย้ำแม่หมูว่าเพิ่นก็ว่า
ค่ะ เกรงใจ เอฟซีนะคะ
บ่ลงเออบ่ลงก็ได้เด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
บ่ลงก็ได้บอกแม่หมูเอาไว้เบิ่ง
ค่ะเอาไว้เบิ้ง
กับบ่าวเฒ่าเอาไว้เบิ่ง
ค่ะ เราเอาเต้านี่เราจะ ได้ปะ
เออ บ่เป็นจังซั่นนี่พี่น้อง
ค่ะ
มันบ่เข้าเนาะเพิ่นก็เลยว่า
แม่นค่ะ เพิ่นก็เกรงใจ
เอาให้แม่หมู ให้แม่หมูให้บ่าวเฒ่าไว้เบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
เออ แต่ว่าผู้เพิ่นถามมากก็มีพี่น้องก็ได้ลงให้เบิ่งนะครับหาผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้พี่น้อง
มีค่ะ ค่ะ
บ่มักก็บ่เป็นหยัง
เพราะว่ามันก็บ่หลายตัวเนาะ
นะเบิ่งไว้ซื่อๆนะพี่น้องเนาะเออ
ค่ะ ไม่หลายตัวคู่เดียวตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะผู้ชมไห้มางวดนี้นะคะ
อืม
ห้าสอง
ให้มาแล้ว
เม็ดเดียวค่ะต่อเพิ่นว่ากลับตัวไว้น้ำจากน้อยนี่เด้อเพิ่นว่าคือเก่านะคะผู้ชม
ห้าสอง อืม ห้าสอง
เพื่อมักค่ะห้าสอง
อืมคู่เดียว
คู่เดียวเท่านั้นค่ะ
ล่างเอาพี่น้อง
ล่างส่วนสุดบนลอกก่อนเนาะค่ะประมาณสามวัน
อืมจะรอบ่พี่น้องชุดบนกะ
ค่ะ
เขาตั้งแต่เพิ่นให้มาเขาตั้งแต่ให้หนึ่งหก
ให้ ให้มาตช่วงอะ ศูนย์หกบ่เออ
ศูนย์หกเพิ่นให้หนึ่งหกกับศูนย์หกเขาตั้งแต่ศูนย์หกพุ่นน่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาหลุดสองงวด
หลุดสองงวด
สองหรือสาม
สองงวด
สองงวด
ค่ะเพิ่นก็ว่าอยู่คือเป็นจังซี่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ว่าคือเป็นจังซี่เพิ่นก็ว่าอยู่
ชุดบนนะเขาตั้งแต่ศูนย์หกนะครับศูนย์หกแล้วก็มาหลุดสองงวด
ค่ะ หลุดสองงวดนี่เป็นงวดสามนะคะคุณผู้ชม
อืม อ่าจังไดกะ
งวดที่สาม
จะรอบอหรือจังไหนเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะเพิ่นก็ให้มาคือเก่า
เออเจ
ค่ะหรือว่า เอฟ ซี บ่มักก็บ่เป็นหยังค่ะ
แต่ว่าเห็นแม่หมูเจเพิ่นจำว่ามันบ่เข้ากับบ่ต้องลงก็ได้เด้อบ่าวเฒ่าเพิ่นว่ากับแม่หมูน่ะ
ค่ะ
ให้ให้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าไปเบิ่งเพิ่นว่าอืม
ค่ะ แต่ว่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ถามมาเนาะค่ะถามมาก็บอกเพิ่นเพื่อเพิ่นมักเพิ่นผู้เพิ่นบ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะ
ครับแต่ว่าถ้า เอฟ ซี ว่าบ่บ่ให้ลงก็จะก็บ่ลงนี่พี่น้องแต่ว่ามีผู้เพิ่นถามมา
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะมีเพิ่นเพิ่นถามมาเพิ่นถามเพิ่นรอนะ
นะครับ อืม มันเข้าเฮาก็ว่าเข้ามันบ่เข้าเฮาก็ว่าบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ เจเพิ่นก็เกรงใจอยู่เพิ่นว่าโอ้ยเกรงใจ เอฟ ซี เพิ่นเนาะมันบ่เข้ามันหลุดเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็บอกอยู่ค่ะเพิ่นก็ขอโทษนะคะฝากขอโทษ เอฟ ซี อยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะเอางวดนี้ เพื่อมักบ่มักก็บ่เป็นหยังให้มาคู่เดียวนะคะคือห้าสองนะคะคุณผู้ชมห้าสองกลับตัวไว้ในจักหน่อยเพิ่นว่าตอนเด่นคือห้าสองแล้วค่ะ
นะพี่น้องเอาผู้ใดมักก็หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่บ่มักเข้ากับเบิ่งไว้ซื่อๆนะพี่น้องเนาะเจ๊ราชบุรีอืม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าชุดสามตัวเพิ่นเพิ่นให้มาหางเดียวก็รอก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับชุดสามตัวนี้บ่าวเฒ่าก็มักน้ำเพิ่นอยู่
ค่ะ
บ่าวเฒ่าก็จะรอเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับเจ๊ราชบุรี
แต่ว่าเพิ่นย้ำมาอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชมชุดสามตัว นี่ค่ะชุดสามตัวเพิ่นว่า บ่แน่นะคะงวดนี้ ตั้งทะเลาะเบิ่งน้ำกันจะเป็นจังได งวดนี้ เพิ่นก็ว่าอยู่ นี่ ห้าสองตัวเดียวล่างอย่างเดียว
ล่างห้าสอง
ค่ะ กลับตัวไว้น้ำจักน้อยเพิ่นว่า
ตัวไว้นั่
แม่นค่ะ บ่หลายคู่
คู่เดียว
คู่เดียวเหมือนเดิม
เพิ่นเน้นหาสอง
แม่นค่ะ เน้นห้าสอง
เอาท่านผู้ชม
เอาค่ะผู้ชม แคปหน้าจอนะคะเพื่อมักเพื่อชอบเนาะค่ะโอ้ห้าสองนี่ก็เป็นเลขมักแม่หมูคือกันได้บ่าวเนาะ <laughs> ห้าสองตรงกันเลย
เอามัก
เอาค่ะ
มักกะหาจัดไว้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
<laughs> เออมาถามบ่าวเฒ่าว่าได้ดอกพี่น้องกันบ่าวเฒ่ามักชุดใดบ่าวเฒ่ากัจัดตัวมักเนาะพี่น้อง
เอาค่ะ
เออ
แคปหน้าจอแล้วค่ะล่างอย่างเดียวด้วยค่ะ งวดวันที่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเป็นไหมาคู่เดียวเนี่ยค่ะห้าสอง ตัวร่องก็คือสองหาเนาะค่ะเป็นว่ากลับตัวไว้น้ำจากหน่อยนะคะผู้ชม
เอานะครับท่านผู้ชมผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับผมบ่มักก็เบิ่งซื่อๆพี่น้อง
เพื่อมัก ค่ะ
นะครับเพราะว่าเจเพิ่นก็ว่ามัน มันหลุดมาสอง ชุดล่างเพิ่นนี่ยังทันได้เข้าเด้เพราะว่างวดนั้นเพิ่นให้เก้าสอง
แม่นค่ะ
มันออกหกสองไปบน
แม่นค่ะเออให้เก้าสองออกหกสองเนาะ
อ่า ครับเข้าแต่ชุดบนตั้งแต่ให้ศูนย์หกมาพุ่นพี่น้อง
ไปบน ตามสามงวด นี่งวดเป็นงวดที่สามเนาะ
ชุดล่าง
ชุดล่างค่ะ
แต่ว่ามีแค่คู่เดียว
ค่ะบ่หลายตัว
นะครับท่านผู้ชมอ่า
ไม่หลายคู่ไม่หลายตัว
เพิ่นให้มาแล้ว
ค่ะเผื่อมักเผื่อชอบหาหยิบจับฉลากนะคะคุณผู้ชม บ่มักก็ว่าเป็นหยังเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ค่ะคุณผู้ชม <laughs> เอา
นะครับ
ค่ะ
ชุดสามตัวก็รอก่อน
รอก่อนค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
เพิ่นก็ว่าบ่แน่งวดนี้สุดสามตัว จังถารอเบิ่งเป็นจังได
เอา แม่หมูมักเนี่ยลอตเตอรี่เจ้เพิ่นก็เหลืออยู่ได้หาสองสองหาท่านมีแผไผเอาด้วยท่านผู้ชม
หาสองสองหาบ่
อ่า
โอ้ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะได้ไปจัดแล้วค่ะ
บ่าวเถารอกันพี่น้องบ่าวเถารอแผง
รอชุดบนก่อน
บ่าวเถาจะไปรอแผงอ่าที่บ่าวเถา อยู่ซองดาวพี่น้องนะครับเพราะว่าบ่าวเถาว่าแผงนั้นบ่าวเถาว่า
แพงที่ช่องดาว ค่ะ เพิ่นหมัน
บ่าวเถาได้โชคได้โชคน้ำแผงนั้นดูพี่น้องแผงนั้นจะถูกบ่อย
ค่ะ
นะครับบ่ถูก งวดเมื่อกี้ก็ถูกเลขหนาสามตัวศูนย์ห้าสามเพราะว่าบ่าวเถาไปเอาเก้าสองแปดเลขฝัน
ค่ะ
เออฝันเลขนาเป็นศูนย์ห้าสามเก้าสองแปด
เลขมัน
ก็เลยได้ไอ้รางวัลเลขหน้าสามตัวพี่น้องเออ
ค่ะ
ตามเศร้ากะเลขฝันเก่าน้ำเจมันอยู่เด้ เก้าศูนย์เก่านะครับ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ เก้าเจ็ด
หาเก้าก็เอาอีกบ่
หาเก้ากติดไว้ย่างละคูพี่น้องนะครับลอตเตอรี่เป็นเลขที่ติดไว้สุงวดก็เลยติดไว้
ค่ะ
พันงวดนี่พันกลับเพิ่งหาเก้าเก้าหาเด้ <laughs> เอานะครับเดี๋ยวจะไปบ้านเจลอตเตอรี่น้ำกันไปกินข้าวแลงพี่น้องมืดแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ขอบคุณเจคนเนาะอ่าพี่น้อง
ค่ะ ขอบคุณเจราชบุรีนะคะที่ให้แนวทางตัวเลขมาเนาะค่ะคุณผู้ชม
ครับ อ่า
บ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
อืม
เบิ่งไปก่อนก็ได้นะคะ
ครับเพราะว่ามันหลุดนะพี่น้องเท่ากับว่าหลุด
ค่ะ มันก็บ่หลายตัวเนาะค่ะ
เจเพิ่นว่าที่จริงเจเพิ่นว่าบนลงกระไดเด้อบ่าวเฒ่าแม่หมูเด้อเพิ่นว่าแต่ว่ามี
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็รอก็มีพี่น้อง
แมนค่ะ
นะครับครับมันเป็นเลขคู่เดียว นะครับถามักก็คือบ่าวเฒ่าว่าพี่น้องไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งเป็นแนวทางสลากกินแบ่งลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับถามว่ามักเข้ากับเบิ่งไว้ซื่อๆพี่น้องจะเข้าของเพิ่นบ่ นะครับ
เอาจังอันนั้นเนาะ
ธรรมดากะแต่ละอาจารย์เพิ่นก็จะหลายคู่เด้แต่ของเจราชบุรีเพิ่นแค่คู่เดียวพี่น้อง
ค่ะ คู่เดียวค่ะ
อ่า
บนก็จะเป็นสองคู่
อ่า
จะมีสองคู่แต่ว่า
สามตัวนี่หางหางเดียว
สามตัว หางเดียวเท่านั้น
อ่า
ค่ะ
เอาขอบคุณเจราชบุรีขอบคุณแม่หมูนะครับผม
ค่ะ ค่ะให้โชคให้มาน้ำกันนะคะงวดนี้ขอให้แตกขอให้ปังๆนะคะงวดนี้
อ่า บ่าวเฒ่าจะไปหุงข้าวก่อนพี่น้องนะครับเจมันบอกให้หุงข้าว
ค่ะ
มื้อนี้เมนูเพิ่นจะเฮ็ดน้ำพริกกะปิ กับย่าง
ทอดหมูดอเดียว
แล้วก็ว่าจะย่างซี่โครงหมู
บ่แมน
แล้วจะทอดป่ะ
ก็สิทอดค่ะ
เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับผมสวัสดีครับ
อ่าค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ